คนที่มีความทุกข์นะครับเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้สิวันนี้เราเจอแบบน้องคนหนึ่งที่แบบโหกรีดข้อแขนตัวเองนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแหละ ไม่ว่าเรื่องการงานเรื่องการเรียนเรื่องครอบครัว เรื่องปัญหามากมายเศรษฐกิจเงินทองไม่มี ทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับเพื่อน ชีวิตรู้สึกดาวรู้สึกหดหู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าบางทีอ่ะก็แค่ลืมมันไปนะครับ อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเรา ผมร้องคีย์อะไรวะมันคง มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเรา คนเดียวมันร้องงี้ป่ะผมจำไม่ได้อะนานมากแล้วไม่ต้องไปสนใจถ้าพรุ่งนี้มีเพียง มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน พอแล้วไม่เอาขออีกรอบแล้วกัน เพราะว่าเพลงนี้